พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ได้เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ ณ เมืองเบอร์ ณ เมืองลินเซอร์ปิง ราชอาณาจักรสวีเดน เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้พลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ได้เสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงการบินสาธิต สมรรถนะและขีดความสามารถของเครื่องบินแบบ Gripen D ภายหลังได้เสด็จไปทอดพระเนตรนิทรรศการภายในพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศสวีเดน ซึ่งจัดแสดงพัฒนาการของกำลังทางอากาศและอากาศยานแบบต่างๆ ของราชอาณาจักรสวีเดนตั้งแต่อดีตจนถึง
ปัจจุบัน